นะครับ เตรียมตัวให้ดีเลยนะครับ ทางนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า ยังไง
เพชรบูรณ์นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เป็นที่จะมาครับเนื่องจากว่า 11 เนี่ยตั้งแต่ตลาดปีลพบุรีนะครับเป็นทางหล่มสักแล้วก็มาตัดขนานกับเส้นที่มาจากวังทองนะครับที่ไปชุมแพเนี่ย
ที่ภูกระดึงเนี่ยเรามา เวลาเปิดปิดควรมาไม่เกินสักกี่โมงดีคะ
11 โมง
ก็ต้องมาเช้านิดนึงใช่ไหมคะก็ใช้เวลาเดินทางขึ้นใช่ไหมคะ
ต้องมาเช้านิดหนึ่งครับ ครับ ถ้าเข้ามาก็ต้อง
การคัดกรองมียังไงบ้างคะ
ทีนี้
ต้อง
ตรวจสอบ
ตรวจ ATK เพื่อนำผลมายืนยันก่อนที่จะขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ของใต้บ้าน ใกล้ใต้ เขตฝั่งนี้ครับ
ครับ
จุดที่สองก็เป็นหินผู้ว่า จะมีเจ้าหน้าที่ชลบติดตามทุกกลุ่มครับ
อ๋อมีชุดชลบ
อืมก็ อ๋อ
ครับ
ก็
ต้องติดตามทุกกลุ่มเก็บ
ครับ
คำแนะนำ ในการ ที่จะเตรียมตัวที่จะขึ้นภูกระดึงนะครับ บางกลุ่มอาจจะมาค่ำหมดเวลาขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องการหาที่พักแล้วก็มีโฮมสเตย์ไว้คอยรองรับนะครับ
ผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับผมวีรวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ในอำเภอน้ำหนาวรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านเป็นพื้นที่ติดต่อกับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยบริเวณบ้านคลองใต้หมู่ที่ 7 ตำบลวังกวาง สามารถใช้เส้นทางเดินเท้าขึ้นยอดภูกระดึง
กับการตำรวจภูธรน้ำหนาว ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอทุกท่านนะครับแล้วก็ ท่านผู้แทนผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือในส่วนของน้ำหนาวผาหล่มสัก วันเดย์ทริปพิชิตยอดภูกระดึงประจำปีพ.ศ. 2564 ในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอน้ำหนาวก็จะได้ทราบว่าเส้นทางนี้ได้มีการเปิด
นะ3 2 1เฮ้ นะครับขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ของพวกเราครับท่าน
แค่นั้นพอใช่ไหมครับผมโอเคเอาต่อไปใครเอาบัตรเหลืองมาเข้าเลย แล้วมาชั่งน้ำหนักแล้ว
ชื่อนะครับแล้ว
จะมีประกาศไปเส้นนี้
มาซื้อบัตร ค่าบริการ
ไปเส้นนี้ขนาด
เข้าอุทยาน40
แล้วเราไปเส้นนี้ ข้าวคนละถุง พอลงแล้วมารับข้าว
ภูกระดึงนะไอ้ภูเลยฝั่งเลยมันมีจุดพักหลายจุดนะ
มีจุดขายของจุดเป็นจุดเป็นจุด คือว่าเจ้าหน้าที่เฮ็ดเองครับ
ครับ น่าจะพอสมควรนะผมว่า
ต้องฝั่งนู้นอ่ะ ต้องอ้อมไปมุมนู้น
พี่หอมมาเร็ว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 มา
มาเร็วมาเร็ว
ไม่งั้นเสียชื่อเด็กป.2หมดเลย น้องก็จะมาเร็ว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 
เดี๋ยวทำใจก่อนเด้อจะชั่วโมงก่อน
ขาอ่อนขึ้นทางนี้ขาแข็งขึ้นฝั่งโน้นพี่
ลงมา
เห็นไหม
ไอ้นี่เด้อเด้อโอ้สวัสดีครับ โอ้บ่เห็นหน้าเห็นตา
ลูกหาบ
จักปีแล้ว
ไม่เพียงแค่หาบขึ้นนะครับ ยัง
วันไอ้นี่ที่ใส่
รับภาระหาบลงอีก นี่คือถังแก๊ส
อยู่หม่องไหนฮะไปเห็นไป
อันนี้
ก็บ่เห็นจักเทื่อ
แต่ตอนขึ้นนี่ต้องแบกถังเต็มนะครับ
ซะแรก
เอาขาตั้งขึ้น
ตั้งโดเลย
เอองง โอเค
เปิดไม่ได้หรอก
ต่อแถวที่เขาต่อแถวกันอยู่ตรงนู้นเสื้อเขียวอะ ไปยืนต่อแถวเขาถ่ายทีละคนอะ หน้าบ้านไปยืนต่อแถว